เวลาที่เราเริ่มเรียนภาษาใหม่ๆใช่ไหมคะหรือว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับเราเราอาจจะรู้สึกว่ามันยากมันเหนื่อยอ่ะอาจจะมีท้อบ้างอะไรใช่ไหมคะ ทีนี้หนึ่งวิธีนี้นะคะที่จะทำให้เราเรียนภาษาได้แบบไม่รู้สึกท้อ นั่นก็คือให้เราทำตัวเหมือนเด็กค่ะ ให้เราทำตัวเหมือนเด็กนะคะเคยเอ่อเคยเห็นไหมคะเด็กอะลองสังเกตดูดีๆนะคะเด็กอะเขาไม่เคยร้องไห้เวลาที่เขาพูดผิดจริงไหมคะแล้วเขาก็ไม่เคยนึกกังวลถึงคำที่ยากๆที่เขาพูดไม่ได้ แล้วก็เขาก็จะสนุกอ่าเวลาที่เขาได้คำศัพท์ใหม่ๆหรือได้ประโยคคำพูดใหม่ๆมาเด็กเขาก็จะสนุกใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะไปพูดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆทีนี้พอเริ่มโตมาหน่อยนึงใช่ไหมคะอ่าก็เหมือนกับนึกถึงตอนที่เรียนชั้น อ่าอนุบาลอ่าอนุบาลชั้นเด็กเล็กอ่าแล้วก็มาขึ้นมาชั้นป หนึ่งป สองเรื่อยๆจนถึงอ่ามัธยมอ่าแล้วก็มหาลัยใช่ไหมคะทุกระดับในการเรียนก็จะมีความยากไม่เหมือนกัน ทีนี้ในตอนที่เราเรียนเริ่มเรียนอนุบาลชั้นเด็กเล็กหรือป หนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเขาก็ยากในระดับนั้นแต่พอเราขึ้นสูงๆชั้นที่สูงขึ้นมาเราก็มองเข้าไปมองลงไปว่าเออมันง่ายมันง่ายสำหรับสำหรับเราที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ ก็เหมือนกันค่ะการเรียนภาษาก็เหมือนกันให้นึกถึงตอนที่เราเคยผ่านช่วงนั้นมาแล้วอ่ะเราเคยเป็นเด็กใช่ไหมคะเราเคยเป็นเด็กเราเคยเรียนมาแบบธรรมชาติเราไม่ได้ร้องไห้เวลาที่เราพูดผิดอ่ะแล้วก็เราก็ไม่เคยไปนึกเครียดที่ว่าเราพูดคำไหนไม่ได้จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะให้ลองทำตัวเหมือนเด็กดูนะคะ ให้เรียนแบบสนุกอ่าให้เรียนแบบสนุกแล้วก็มีคำศัพท์ใหม่ๆมาประโยคใหม่ๆมาก็ฝึกพูดไปเรื่อยๆนะคะ พอหลังจากนั้นเราก็เริ่มอัพตัวเองขึ้นอ่าหาคำที่ยากขึ้นประโยคที่ยากขึ้นให้เรียนด้วยความสนุกสนานนะคะแล้วคุณจะไม่ท้อค่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบกับการเรียนภาษาหรือว่าการทำอะไรสิ่งใหม่ๆนะคะ สำหรับครูครูเปรียบเทียบกับการเดินเขาอ่าตอนนี้เดินเขาอยู่นะคะ ซึ่งภูเขาลูกนี้นะคะ อ่าเราเริ่ม ทุกอย่างในการเรียนอะไรใหม่ๆใช่ไหมคะเราเริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อนอ่าการเรียนภาษาก็เหมือนกันอย่าไปคิดถึงอันสิ่งที่ยากเกินไปให้นึกถึงคำง่ายๆสิ่งง่ายๆก่อนนะคะ แล้วเราจะไม่ท้อ เหมือนการเดินภูเขานี้เหมือนกันนะคะภูเขานี้เป็นภูเขาที่เตี้ยเตี้ยมากๆเลย แล้วก็ครั้งแรกที่มาเดินนะคะ สำหรับเรารู้สึกว่ามันสูงอ่ะเพราะเราไม่เคยเดินอยู่เมืองไทยเราไม่เคยไปขึ้นเขาใช่ไหมคะ ทีนี้สำหรับคนเกาหลีก็คือเป็นแค่เหมือนเนินอ่ะ มีบันไดแค่ไม่กี่ชั้นขึ้นมาก็ข้างบนก็มีทางเดินแบบนี้ สำหรับออกกำลังกายนะคะ ซึ่งมาครั้งแรกรู้สึกว่ามันมันเหนื่อยมากแล้วก็ไม่คิดที่จะมาอีกเลยอ่ะทีนี้พอตอนหลังค่ะเราได้ไปเดินภูเขาที่มันสูงจริงๆได้ไปปีนเขาที่มันสูงจริงๆค่ะสำหรับคนนักเดินเขาจริงๆซึ่งเราไม่เคยฝึกไม่เคยฝึกที่จะเดินเขาแบบนั้นเลยนะคะแต่ว่าเราไปไปเดินเลยค่ะ ไปแบบภูเขาที่สูงจริงๆเลยทีนี้ แต่ก็ไปได้นะคะ ก็ไปได้จนถึงสุดบนสุดเขาแล้วก็เดินลงมาได้อย่าง ราบรื่น แล้วก็คือเหนื่อยไหมก็เหนื่อย แต่ว่าพอถึงเดินขึ้นมาแล้วก็ลงลงมาถึงจน สุดท้ายแล้วใช่ไหมก็รู้สึกว่าโอ้ฉันก็ทำได้นะ อ๋อมันเหนื่อยมาฉันก็ทำได้นะอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ มันก็มันก็จะเกิดการเปรียบเทียบระหว่างทางใช่ไหมคะหรือเปรียบเทียบว่า พอเราขึ้นไปปีนภูเขาที่มันสูงขึ้นแล้วไง เราก็มานึกถึงภูเขาอันเนี้ย ซึ่งมันเตี้ยมาก มันก็เลยง่ายสำหรับเราไปแล้วค่ะภูเขาลูกนี้อ่ะพอเราไปที่สูงกว่าแล้ว พอหลังจากนั้นนะคะภูเขาลูกนี้ก็คือเป็นแค่เนิน <laughs> สำหรับครูไปแล้วนะคะ ก็คือเราไปที่สูงมากว่าสูงกว่านี้มาแล้ว เรายังทำได้เลย อ่า เพราะฉะนั้นการเรียนภาษาก็เหมือนกันนะคะ อย่าเพิ่งไปนึกถึงอะไรที่มันยากเกินตัว ให้เรานึกสิ่งที่ง่ายๆคำง่าย ๆ ที่เราทำได้ก่อนให้ได้ก่อนนะคะ แล้วค่อยๆค่อยๆเดินขึ้นไป การเดินการ การเรียนภาษา ก็คือการเดินเขา แล้วการเดินเขาระหว่างทางนะคะ ถ้าคุณคิดว่ามันเหนื่อยอะถ้าเราคิดว่ามันเหนื่อยตั้งแต่แรกอะเราก็จะไม่มีทางขึ้นมาข้างบนได้จริงไหมคะแล้วก็จะไม่มีทางเดิน ขึ้นมาสูดอากาศเห็นวิวสวยๆแบบนี้ได้ แต่ว่าระหว่างทางถ้าเกิดเราเดินอย่างสนุกสนาน เราชมธรรมชาติมีความสุขกับใบไม้ใบหญ้ากับต้นไม้ใบหญ้าใช่ไหมคะ อากาศดีๆ เหนื่อยไหมก็เหนื่อยอ่ะเหนื่อยบ้างก็พักกินน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เดินขึ้นถึงถึงยอดเขาได้โดยแบบ พอพอมาถึงอีกทีก็คือเอาถึงแล้วเหรอประมาณนี้นะคะ มันก็จะสนุกไปอีกแบบนึง ทีนี้ค่ะ การเรียนภาษาก็เหมือนกัน ก็ให้เราสนุกระหว่างทางอ่าอาจจะมียากบ้างเหนื่อยบ้าง ให้เราทำตัวให้สนุกอ่าสนุกสนานไปกับมันนะคะ แล้วก็ถ้าเราคิดว่ายากตั้งแต่ต้นนะคะ มันก็จะ ยากตั้งแต่ต้นเลย เพราะฉะนั้นอยากฝากไว้นะคะ คิดให้มันสนุกสนานระหว่างทางอ่าอย่าเพิ่งคิดตั้งว่ายากตั้งแต่ต้น ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่รู้สึกว่าท้อในการเรียนภาษาหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่เริ่มทำใหม่ๆแล้วรู้สึกเหนื่อยนะคะ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้สนุกระหว่างทางนะคะ แล้วจะพาคุณไปสำเร็จได้อย่างมีความสุขค่ะ